กราบสวัสดีมิตรรักนักลงทุนทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมพบผมกับเสือแล้วก็รายการเสือโชว์รวยนะครับ วันนี้นะฮะเอาใจสำหรับทางด้านของสายสล็อตก็แล้วกันนะครับมารีวิวเกมนี้เกมใหม่นะครับจากค่าย PG ครับเกม Raider Jane's Crypt Of Fortune นะฮะเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเกมนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้เริ่มต้นนะครับผมพกทุนมาที่ 2,000 บาทครับท่านผู้ชมทุนที่ 2,000 บาทนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาตบรางวัลให้ดูกันว่าวันนี้ผมจะได้รางวัลไปเท่าไหร่นะฮะตั้งกำไรไว้ที่ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาทก็ถือว่าจบการรีวิวเกมนี้แบบสวยงามนะฮะเริ่มต้น bet แรกนี้ด้วย 8 บาทครับท่านผู้ชมนะฮะเริ่มต้นด้วย 8 บาทก่อนนะครับขอดูรายละเอียดของเกมก่อนนะครับว่ามีแนวโน้มจะให้ไหมหรือว่าจะเกลือนะฮะจะให้ไหมหรือว่าจะเกลือนะครับในช่วงแรกนี่โอ้โหได้แมวเท่าไหร่นะแมว4 บาทนะฮะ ส่วนของการให้รางวัลนะครับ ตัวรูปผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเป็น Y นะครับของตัวเกมนี้นะฮะผู้หญิงจะเป็น Y นะครับซึ่งY เขาจะค่อนข้างดีหน่อยอย่างหนึ่งนะครับเป็นข้อดีของเกมนี้เลยครับเป็น Y ล็อกนะครับล็อกไว้3รอบนะฮะเห็นไหมว่าเวลาเข้ารางวัลแต่รอบนี้ Y จะไม่หายนะครับจนกว่าจะครบ3จนกว่าจะครบการเข้ารางวัล3รอบนะครับ ถึงจะหายไปนะครับซึ่งก็เป็นอีก หนึ่งช่องนะครับของเกมนี้ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนการเข้า scatter นี่ก็จะเป็น ตัวหัวกะโหลกนะฮะ เราก็เรียงรางวัลไปโดยประมาณนี้นะครับรู้สึกว่ารางวัลเยอะสุดนี้จะเป็นแมวไหมนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ส่วนรายละเอียดการเข้ารางวัลก็ปกติทั่วไปนะฮะก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์อื่นๆก่อนแล้วก็ตามมาด้วย ตัวเลขนะครับตัวเลขตัวภาษาอังกฤษนะครับตัว J นี่ก็จะน้อยสุดนะครับน่าจะน้อยสุดแล้วโดยปกติแล้วนะครับตัว J ตัวอะไรประมาณนี้น่าจะน้อยสุดนะโอเคนะครับเข้า Y นะครับเห็นไหม Y ล็อกเนี่ยมันจะขึ้นสัญลักษณ์เป็น3นะY เข้าอีกตัวหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้มี Y ทั้งหมดอยู่3ตัวนะครับแต่ละตัวล็อก Y ไว้ประมาณ3รอบนะฮะโอ้โหเห็นไหม โอ้โหอื้อเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหมาถึงก็ในช่วง2นาทีครึ่งนี้นะฮะ ได้บิ๊กวินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เกมนี้นะครับค่อนข้างที่จะ ถ้าดูต้นเกมนะผมว่าน่าจะแตกอยู่นะ ถ้าหากใครต้องการใครชอบเกมแบบ combo รัวๆแบบนี้นะฮะเกมนี้ก็ น่าสนนะฮะเดี๋ยวขอลองอีกสักรอบหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ ต่อด้วย bet ที่20 บาทนะครับปรับเป็น bet ขั้นบันไดนะเห็นไหมเข้า Y ปุ๊บมันจะล็อกไว้3นะฮะล็อก Y ไว้3รอบนะฮะในการเข้ารางวัลแต่ถ้าหากไม่มีรางวัลเข้านะฮะในการที่ Y เข้ามาก็จะเจ้ากันไปประมาณนี้นะฮะ รูปแบบเกมไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเป็นแนวเกมแบบ combo ตุมตามตุมตามอะไรประมาณนี้นะฮะ ใครที่ชอบเกมสล็อตแนวนี้นะฮะแนว combo เนี่ยเกมนี้เนี่ยน่าเล่นอยู่นะฮะ คือมันน่าเล่นตรงที่แบบว่ามันมี Y ล็อกด้วยท่านผู้ชมเห็นไหม นะฮะ Y ล็อกตั้ง3รอบนู่นนะ เห็นไหมเข้า Y ปุ๊บนะฮะมันก็จะล็อกไว้นะครับเหลือ2รอบจะเข้ารางวัลนี้ถ้าไม่เข้าก็หมุนต่อนะฮะ ยังครับยังโอ้เรียบร้อยนะฮะได้สมบัตินะฮะกล่องสมบัติ ได้ที่20 บาทเมื่อกี้นี้นะฮะ เคเข้านะครับได้3 บาทนะฮะ9ไหมสักครู่นี้น่าจะ9นะครับ9ได้บาทหนึ่ง ไปชมกันต่อครับไปชมกันต่อนะฮะ เอาล็อกเรียบร้อยนะฮะปั๊บเข้าอีกไหมนะครับเข้าอีกนะฮะ เข้าอีกนะฮะปุ๊บเข้าอีกรอบนะฮะดูซิ Y จะเข้าอีกไหมนะครับ Y ไม่เข้าแล้วนะฮะ ปั๊บปั๊บได้2ตัวครับได้ Y 2ตัวนะฮะโอ้โห นะไม่มีรางวัลต่อนะครับหมุนกันต่อครับท่านผู้ชม โป๊เขาให้นะครับได้ A นะครับY เข้าอีกแล้วครับ ตัว J นะฮะได้ที่96 บาทได้ Y 2ตัวนะเมื่อกี้ตอนนี้ Y ก็ยังล็อกอยู่นะครับ2ตัวนี้นะครับ Y ตัวที่3เข้ามาแล้วนะครับ1ได้286 บาทครับ ขอปรับเบ็ดก่อนนะครับเหมือนจะแตกดีนะเกมนี้นะฮะขออนุญาตปรับเบ็ดไปที่40 บาทครับ ลองชมกันที่40 บาทดูนะครับโอ้โหมาถึง Y 2ตัวนะ โอ้โหคูณ3 198 บาทนะฮะโอ้โห Y 4ตัวท่านผู้ชม Y 4ตัวล็อก3รอบนะฮะ โอ้โหคูณ5โอ้โหคูณ5โอ้โห 1,280 บาทแล้วนะครับ Y เข้ามาใหม่อีกรอบนึงนะครับโอ้โหคอมโบจัดจ้านมากสำหรับเกมนี้ครับตอนนี้ผมได้ 3,812 บาทขึ้นเป็น 4,866 บาทแล้ว 5,216 บาทแล้วก็ท่านผู้ชม Y เข้าอีกตัวหนึ่งจะเข้าอะไรอีกไหมนะครับตอนนี้ไปที่คูณ8นะฮะ ตอนนี้ไปที่คูณ8นะครับหยุดไม่อยู่แล้วนะครับพุ่งกระฉูดฉุดไม่ลงแล้วจริงๆนะฮะสำหรับเกมนี้โอ้โห เข้าอีกไหมโอ้โหสุดยอด โอ้โห 6 นาทีนะโอ้โห โอ้โห สุดจริง สุดจริงๆนะฮะ mega win เรียบร้อยนะฮะ เข้าซูเปอร์ไหมนะครับ ผมว่ายังไงก็เข้าซูเปอร์นะครับ ยอด 5,000 ขนาดนี้ นะครับ 5,552 บาท super mega win เรียบร้อยนะฮะ เกมนี้นะครับ ใครที่สนอกสนใจอยากเล่นอยู่นะครับ Raider Jane's Crypt Of Fortune นะฮะ เป็นอีกหนึ่งเกมจากค่าย PG ที่ค่อนข้างที่จะ โอ้โห แตก ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะเกมนี้ ใครที่ ไม่เล่นเกมนี้ไม่ได้แล้วนะฮะ ผมบอกเลยนะครับสำหรับสายรีวิวแบบผมเนี่ย โอ้โหทำกำไรได้ 2,000 ผมนึกว่าสุดจริงแล้วนะครับ ตอนนี้ทำกำไรได้ประมาณ 5,000 กว่าบาทเลยทีเดียวเชียวนะครับ ในเวลาประมาณเกือบ 6 นาทีนะฮะ นะฮะใครที่สนอกสนใจอยากเข้ามาเล่นนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ช่องทางการเข้าเล่นไว้ให้นะครับสำหรับเกมนี้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ไปเล่นกันได้นะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าเขาจะมีโปรโมชั่นมาใหม่นะฮะ ไม่ใช่โปรโมชั่นใหม่สิ โปรโมชั่นได้สักพักแล้วนะครับ เป็นโปรสมาชิกใหม่นะครับ ฝาก 300 รับ 400 นะครับ ฝาก 300 รับ 400 นะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้แจกฟรีเครดิตไปเลยนะฮะ แจกฟรีเครดิตไปเลยนะครับ ใครที่สนอกสนใจอยากเข้าไปเล่น รวมไปถึงรับฟรีโบนัสนะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมปักหมุดมาให้เลยนะครับ อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ เกมนี้อยู่ที่ค่าย PG นะครับ PG Slot นะครับ ชื่อเกม Raider Jane's Crypt Of Fortune นะครับ ไปเล่นกันได้เลยครับ